ผกาดง อีหนูธนูเดือด ประพันธ์โดย คนแซ่หว่อง บทที่ 4
ทิ้งอาวุธ
พลันแสงไฟฉายถูกสาดเข้าหาร่างของผกาดง สายตาของเธอพร่าทันที แต่ไม่ได้หวาดกลัวเสียจนเสียสติ
เร็วสิวะ ทิ้งอาวุธของมึงลงกับพื้นเดี๋ยวนี้
แล้วทำไมแกไม่ยิงเลยล่ะ อย่าลืมนะ ว่าฉันน่ะเป็นตัวอันตรายสำหรับพวกแกนะ ผกาดงพยายามถ่วงเวลาเพื่อที่จะพิสูจน์ให้แน่ชัดว่าพวกมันมีกันกี่คน โดยการฟังจากเสียง ขณะที่สายตาเหมือนกับถูกทำให้พร่าสูญเสียประสิทธิภาพไปชั่วขณะ
หุบปากแล้วก็ทิ้งอาวุธเดี๋ยวนี้
น้ำเสียงนั้นกระด้าง ผกาดงเริ่มมั่นใจว่าอาจจะมีเพียงแค่คนเดียว หรือมากกว่าก็แค่สอง ถ้าจะให้มั่นใจกว่านี้ก็ต้องใช้เวลา แต่ก็เป็นไปได้ยาก เพราะมีเสียงจากวิทยุสื่อสารดังขึ้น ถ้าขืนปล่อยผ่าน เธออาจจะลำบาก ถึงเวลาต้องตัดสินใจ แม้ว่าความเชื่อมั่นจะมีเพียงแค่ครึ่งเดียว ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ยอมยิง ฉันว่าแกน่ะไม่กล้า
อย่า อย่านะโว้ย อย่าขยับ
ท่าทางของมันคนนั้นก็ดูจะหวาดระแวง มันพยายามจะใช้วิทยุสื่อสารเพื่อแจ้งข่าว จังหวะนั้นเองที่ผกาดงเชื่อมั่นมากกว่าเดิมว่ามันมีเพียงแค่คนเดียว เธอไม่สามารถง้างสายธนูได้ แต่สามารถยิงลูกดอกได้อย่างรวดเร็ว แล้วตัดสินใจทันที เป็นการปล่อยลูกดอกไปด้วยการสะบัด อะไรมันจะแม่นยำและมีน้ำหนักมือได้เหมาะเจาะถึงเพียงนี้ เธอได้ยินเสียงร้องอุทานออกมาเพียงนิดเดียว จังหวะที่สองของผกาดงก็คือการใช้ธนูเพื่อย้ำจุดตาย
อ๊ะ
ร่างนั้นลงไปชักดิ้นชักงอ เพราะถูกลูกดอกปักเข้าไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่ก้านคอ ส่งผลให้เลือดทะลัก ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมเท่านั้น ฉันก็บอกแล้วนะ ฉันเตือนแล้วว่าฉันน่ะเป็นตัวอันตรายสำหรับพวกแกไง คราวนี้ผกาดงได้ทั้งปืน ได้ทั้งเครื่องกระสุน ไฟฉายและวิทยุสื่อสาร มันมีเพียงแค่คนเดียวจริงๆ และไม่ใช่เป็นการวางแผนล่วงหน้า แค่บังเอิญมากกว่า ผกาดงได้ข้าวของแล้วรีบต่อไป วิทยุสื่อสารที่เธอยึดมาได้ จะช่วยให้เธอรับรู้ความเคลื่อนไหวของพวกมันที่มีอยู่ แต่บางครั้งโชคก็ไม่ได้เข้าข้างเสียทั้งหมด มีเสียงเรียกเข้ามาในวิทยุของเธอ ซึ่งเป็นรหัสเฉพาะ การไม่ตอบย่อมทำให้สงสัยได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นย่อมหมายความว่าเธอมีเวลาเหลือน้อยลง ผกาดงพยายามหาทางเข้าไปในอาณาจักรของป๋าเสือ ด้านในนั้น ไอ้ตาประดุกเดินเข้าไปหามือคุ้มกันของป๋าเสือ แล้วถามทันที
วิทยุหาใคร เพื่อนครับมันไม่ตอบ ถามซ้ำอีกทีสิ
มันคนนั้นรีบกดวิทยุสื่อสาร แต่ก็ไม่มีคำตอบกลับมาจากปลายทาง ไอ้ตาประดุกขมวดคิ้วก่อนเอ่ยทันที
มีปัญหาแล้วไปตามหาตัวมันให้เจอแล้วรายงานทันที
ก็ต้องนับว่าไอ้ตาประดุกมีสัญชาตญาณระวังภัยที่เป็นมืออาชีพจริงๆ เพราะการวางแผนที่ต้องให้มากกว่าเหตุการณ์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ไอ้ตาประดุกเข้าไปรายงานป๋าเสือเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเป็นการประเมินงานเฉพาะหน้า
กูอยากให้มันมา
ป๋าเสือคำราม
ชีวิตกูไม่เคยรู้สึกอัปยศเท่ากับครั้งนี้เลย ผมหวังว่ามันจะไม่ย้อนกลับมาครับนายถ้ามันย้อนกลับมาจริงๆผมก็พร้อมจะฆ่ามันกูขอลั่นไกด้วยตัวของกูเอง
ป๋าเสือคำราม
ถ้าอย่างนั้นผมจะเก็บมันเอาไว้มามอบให้กับนายผมขอตัวก่อนนะครับ
ไอ้ตาประดุกออกจากห้องไปแล้ว ด้านนอกยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่เป็นสัญญาณผิดปกติ แต่เพื่อความไม่ประมาท ไอ้ตาประดุกจะไม่ยอมปล่อยผ่านจนกว่าจะแน่ใจ กระทั่งมีคนกระหืดกระหอบเข้ามา
เพื่อนผมตายไปแล้วครับมันย้อนกลับมาจริงๆถูกยิงด้วยลูกดอก นั่นไงงั้นเตรียมตัวรับมือขั้นสูงสุด
น้ำเสียงของไอ้ตาประดุกเคร่งเครียดอีกครั้ง มันควักเอาเครื่องมือสื่อสารมารายงานให้หัวหน้าทีมไล่ล่าสังหารรู้เรื่องราวทันที ระหว่างนั้นเองไฟทั้งหมดก็ดับพรึบลง
ไปดูเครื่องปั่นไฟ
อาณาจักรของป่าเสือใช้ไฟมหาศาล เครื่องปั่นไฟทำหน้าที่ตลอดเวลา เพื่อปั่นกระแสไฟฟ้ามาป้อนที่นี่ เรื่องไฟดับอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ แต่ก็คงไม่ใช่เวลานี้แน่ๆ มันบังเอิญเกินไป ตอนที่ไฟดับนั่นเอง ก็เป็นจังหวะที่ผกาดงที่กำลังหาช่องทางเข้ามาในพื้นที่ ได้โอกาสเหมาะพอดี ใช้เวลาไม่นานนัก ก็สามารถข้ามกำแพงสูงเข้ามาได้ ใช่แล้วล่ะ เป็นจุดที่เธอเคยหนีออกไปนั่นเอง น่าแปลก ไฟยังไม่ติด แต่กลายเป็นเรื่องดีสำหรับผกาดง เพราะทำให้เธอสามารถเคลื่อนออกจากจุดเดิมได้อย่างเร็วกว่าเดิม นี่มันคือการย้อนกลับเข้ามาในถ้ำเสือชัดๆ ถึงเวลาจะต้องปิดเกมให้เร็วที่สุด เพราะถ้าขืนช้า คนของป่าเสือจะเข้ามาจัดการกับเธอ โอกาสที่จะหนีรอดก็คงริบหรี่เต็มที ร่างปราดเปรียวของผกาดงมุ่งหน้าไปยังส่วนที่เป็นห้องพักของป่าเสือ เพียงเงาวูบที่เห็นผกาดงก็ตัดสินใจลงมือทันที สายธนูสะบัดลูกดอกก็พุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ได้ยินเสียงลมโครม ผกาดงเคลื่อนตัวต่อไป ถึงตอนนี้ผกาดงไม่มีทางเลือกอย่างอื่น นอกจากต้องถึงตัวของป่าเสือโดยเร็วที่สุด งานนี้เธออาจจะตัดสินใจถูกหรือผิด เธอย่อมไม่สามารถคาดเดาได้ ทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่คิด สูงสุดก็คือตาย ความใจเด็ดของผกาดงก็คือกล้าที่จะตัดสินใจตั้งแต่แรก ตอนนี้เท่ากับเป็นการเปิดเผยตัวแล้วล่ะว่า เธอพร้อมพลีชีพ อย่างน้อยๆก็ฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุด ด้วยอาวุธถนัดมือที่สุดของเธอ ร่างปราดเปรียวของผกาดงยังคงเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างเรื่อยๆ ทำราวกับว่าคุ้นเคยกับที่นี่ อันที่จริง ถ้ามีการจัดการเรื่องไฟฟ้าให้กลับคืนมาได้ ผกาดงอาจต้องเจอศึกหนัก แต่ว่าที่นี่ยังคงมืด เหลือเพียงดวงไฟเล็กๆ ไม่กี่จุดที่เกิดจากเครื่องสำรองไฟ พลันนั้นเสียงตะโกนลั่น พร้อมกับเสียงเปิดฉากยิงจากฝ่ายคุ้มกันของป่าเสือ ปะทุของหัวกระสุนดังถี่ยิบ ในขณะที่ผกาดงยังสามารถรอดพ้นจากคมกระสุนได้อย่างประหลาด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องแปลกอะไร เธอผ่านการฝึกฝนมาจากพรานทุยมากกว่านี้หลายสิบเท่า เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย จึงพบว่ายังสามารถรับมือได้ สายตาของผกาดงยังคงประสิทธิภาพ เพียงแค่เงาไหววูบเท่านั้น ผกาดงก็เปิดฉากทันที เสียงสะบัดของสายธนูพาลูกดอกทะยานออกไปสู่เป้าหมายอย่างแม่นยำ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด นั่นหมายความว่าผกาดงสามารถจัดการไปได้อีกหนึ่งชีวิต ดวงตาของหญิงแตกประกายเหี้ยมเกรียม ภาพความตายของพ่อแม่บุญธรรมยังฉาดฉายขึ้นมาในหัวของผกาดงอย่างชัดเจน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเมตตาปราณี เสียงฝีเท้าของฝ่ายตรงกันข้าม เสียงตะโกนต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นการระบุเป้าหมายให้กับผกาดงได้ทั้งสิ้น เธอไม่มีอะไรจะต้องระมัดระวังแล้ว เพราะที่นี่เธอคือศูนย์กลางของกระสุน ผกาดงเริ่มสังเกตเห็นว่ากระสุนปืนของพวกมันเริ่มน้อยลง เพราะเธอเก็บไปได้แล้ว3 คน แต่เชื่อเถอะว่าเมื่อใดที่กำลังส่วนใหญ่ของพวกมันย้อนกลับมาถึง เธอจะหนีไม่ออก ดังนั้นต้องรีบจัดการให้หมดโดยเร็วที่สุด พลันผกาดงต้องสับฝีเท้าถี่ยิบ เกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่กระสุนปืนปะทุขึ้น เมื่อถึงจุดกำบังกาย ผกาดงก็หันควับแล้วปล่อยลูกดอกออกไปทันที
โอ๊ย
เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เป็นเครื่องยืนยันได้ว่ามันยังไม่ถึงที่ตายในทันทีทันใด แต่ยังคงได้รับความเจ็บปวดทรมานอยู่สักพัก
บ้าเอ้ย ไฟมาสักทีสิวะ
เสียงคำรามดังชัดเจนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ เป็นเสียงของป๋าเสือ สีหน้าของผกาดงทะมึงทึง ดวงตาของเธอแตกประกายแรงกล้า การตัดสินใจย้อนกลับมาที่นี่ของเธอเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ป๋าเสือต้องรับผิดชอบด้วยชีวิต
นางสารเลวอยู่ไหนวะ ออกมาเลย
ลูกดอกถูกยิงออกไป
โอ๊ย
มีเสียงร้องอุทานแล้วเสียงล้มลงก็ตามมา หลังจากนั้นก็มีคนอีก 2-3 คนวิ่งตรงเข้ามาพร้อมกับยิงเปิดทาง เพื่อช่วยเหลือให้ป๋าเสือรอดพ้นจากคมลูกดอก คราวนี้นำทีมโดยไอ้ตาประดุก ระหว่างนั้นเองไฟสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ผกาดงต้องเป็นฝ่ายล่าถอยอย่างเร่งด่วน ร่างปราดเปรียวทะยานไปข้างหน้า เพื่อหลบเลี่ยงกระสุน
ตามมันไป
เสียงฝีเท้าวิ่งตามหลัง และดูเหมือนว่ากำลังจะเข้าขั้นวิกฤตอีกครั้ง เพราะมีเสียงรถยนต์หลายคันแล่นเข้ามาในบริเวณพื้นที่อาณาจักรของป่าเสือ พวกมันมาเร็วกว่าที่คิด สีหน้าของผกาดงมีความกังวลขึ้นมาบ้าง แต่สติยังพร้อมสำหรับการรับมือ ไม่มีแผนการที่สองหรือที่สาม มีเพียงแค่แผนเฉพาะหน้า เป้าหมายของเธอก็คือสังหารป่าเสือ ดังนั้นการจะถอยห่างออกมาจากป่าเสือย่อมไม่มีประโยชน์อะไรเลย ต้องกลับเข้าไปหามันอีกครั้ง หญิงสาวไม่ได้หนีไกล แต่สามารถปักหลักได้ รอจนกระทั่งเสียงฝีเท้าที่ไล่หลังเข้าใกล้ได้ระยะ ขยับตัวออกมาแล้วยิงลูกดอกออกไป เสียงล้มลงทั้งยืน ปืนร่วงหลุดจากมือของมัน ถลายมาตามพื้น ผกาดงถลายตัวออกไป คว้าปืนแล้วรัวเข้าใส่อีก2 คนที่ตามหลังมาติดๆ เสียงร้องแล้วล้มลงอย่างรวดเร็ว ราวกับนัดหมาย ก็แสดงว่าฝีมือเชิงปืนของผกาดงไม่แพ้การใช้ธนูเลย แต่ว่าเสียงฝีเท้าเป็นจำนวนมาก จากกลุ่มที่มาใหม่นี่สิกำลังจะกลายเป็นปัญหาของผกาดง ถึงจะเก่งกาจแค่ไหน ก็แค่คนเดียว ถึงจะคนเดียวก็เถอะ งานนี้อาจจะล้มเหลว แลกมาด้วยความตายของตัวเอง เธอไม่คิดเสียดายชีวิตเลยแม้แต่น้อย ตายก็ตายสิผกาดงชิงออกตัวก่อนที่พวกมันจะเข้าที่กำบัง ปืนในมือสาดกระสุนออกไป ทุกนัดของเธอล้วนมีความหมาย มีเสียงร้อง เสียงล้ม ตามมาด้วยกระสุนที่ถูกยิงตอบโต้มาถี่ยิบ ผกาดงไม่ยอมอยู่ในพื้นที่บอดง่ายๆ ทุกการเคลื่อนไหวของเธอมีความหมาย แต่ก็เป็นความหมายที่สามารถสร้างความเดือดดาลให้กับป๋าเสืออย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ก็นั่นแหละ หัวเดียวกระเทียมลีบ ถูกบีบมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับต้องยอมรับว่า เธอไม่อาจทำการสำเร็จอย่างที่ตั้งใจตั้งแต่แรก
หนังเลวเอ้ย มึงจะออกมาดีๆ หรือจะยอมถูกยิงจนร่างเละ
เป็นเสียงของไอ้ตาประดุก มันกลายเป็นหัวหน้าทีมไปโดยปริยาย ในขณะที่หัวหน้าทีมสังหารตัวจริงยังติดอยู่ในป่า พวกที่มาใหม่ก็เป็นแค่ระดับปลาซิวปลาสร้อย ฝีมือเพียงแค่ระดับนักเลงหัวไม้เท่านั้น ผกาดงไม่ได้วิตกถึงขั้นเสียสติ แค่กำลังคิดว่าจะหาทางออกอย่างไร เธอมองเห็นพวกมันหลายคน มองเห็นไอ้ตาประดุกที่เปิดเผยตัวเอง ปืนทุกกระบอกกำลังเล็งมายังตำแหน่งที่เธอหลบซ่อนตัวอยู่ หรือว่าแผนการที่เธอคิดเอาไว้ในใจ ได้เดินทางมาถึงจุดจบแล้ว ไม่สิ ผกาดงค่อยๆระบายลมออกมาจากปาก ปลุกปลอบให้กำลังใจตัวเองว่ามันยังไม่สำเร็จ ในเมื่อคนอย่างป๋าเสือยังไม่ตาย ป๋าเสือคือคนที่สั่งฆ่าพ่อแม่บุญธรรมของเธอ มันจะต้องตายเหมือนกัน จึงจะสาสม ถึงตอนนั้นเธอจะตายก็ไม่ว่าอะไร ผกาดงเริ่มเค้นสมองคิด ตอนนี้มีลูกธนูอยู่อีก10กว่าดอก แต่คงไม่สามารถยิงได้ทั้งหมดแน่นอน ในสถานการณ์ตอนนี้ คนอื่นๆไม่ใช่เป้าหมายของผกาดง เธอแค่ต้องการฆ่าคนอย่างป๋าเสือเท่านั้น ทำเพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่บุญธรรม การกระทำของป๋าเสือให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด เธอต้องการเพียงแค่นั้น ส่วนเรื่องชีวิตของตัวเองไม่ได้คิดอะไร ผกาดงสูดลมหายใจเข้าปอด เริ่มตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทุกอย่างออกไป ให้เหลือเป้าหมายเดียว ขอเจอป๋าเสือได้ไหม
มึงไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรทั้งนั้น
ไอ้ตาประดุกตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเหมือนคำราม แกไม่ลองไปถามป๋าเจ้านายของแกดูก่อนหรือว่า อยากจะเจอฉันหรือเปล่า เจอแบบตัวเป็นๆน่ะ จะได้ทำอะไรให้หายแค้น ดีกว่าเจอตอนเป็นศพนะ จริงอย่างที่ผกาดงพูดนั่นแหละ ไอ้ตาประดุกได้รับคำสั่งแบบนั้นมาเหมือนกัน เพราะป๋าเสือต้องการลั่นไกสังหารด้วยตัวเอง ยกเว้นที่ไม่มีทางเลือก
ถ้าอย่างนั้นมึงทิ้งอาวุธแล้วเดินออกมาตัวเปล่าสิ
ไม่ได้
มันจะมากไปแล้ว ตอนนี้มึงไม่มีทางหนีไปไหนได้อีกแล้วนางตัวดี จะเอายังไง ตายแบบศพไม่สวย หรือว่าจะยอมทิ้งอาวุธแล้วไปเจอกับเจ้านาย
ผกาดงนิ่งไปชั่วขณะ เธอกำลังประเมิน ถ้าหากยอมตามที่มันต้องการ ก็จะมีโอกาสได้เข้าใกล้ตัวของป๋าเสือ แต่ในระหว่างนั้นก็อาจจะต้องเผชิญกับอะไรหลายอย่างที่คาดไม่ถึงก็ได้ ทันทีที่อาวุธหลุดมือก็เหมือนกับการถอดเขี้ยวเล็บ ไม่สามารถต่อสู้ใดๆเพื่อป้องกันตัวเองได้ ระหว่างนั้นเอง คนที่ผกาดงต้องการเจอตัวก็ก้าวออกมา ที่อยู่ในมือเป็นอาวุธหนัก ชนิดสามารถเหนี่ยวไกทีระเบิดกระสุนได้เป็นชุด นั่น นายของแกออกมานู่นแล้วไง
มึงอยากเจอตัวกูนักหรือวะ
ป๋าเสือคำราม แล้วยกปืนในมือ หลังจากนั้นเหนี่ยวไกระเบิดกระสุนถี่ยิบ กระสุนไม่ได้โดนผกาดง เพราะเธออยู่ในจุดที่พรางตัวได้ค่อนข้างจะดี เพียงแต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนให้เห็นตัวได้เท่านั้น ไอ้ป๋าเสือ ถ้ามึงยังมีความเป็นลูกผู้ชายอยู่บ้าง ก็ให้โอกาสผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างกูมั่งสิวะ ผกาดงตะโกนเสียงดัง
มึงต้องการอะไร ถึงยังไงมึงก็ตายอยู่แล้วหนังเด็กเมื่อวานซืน
ผกาดงซ่อนยิ้ม มึงก็มาสู้กับกูสิวะ
ได้ มึงออกมาสิ กูสัญญาว่าจะไม่สั่งยิง เพราะดูส่งแล้วยังไงมึงก็หนีไม่รอด
ป๋าเสือเอ่ยเสียงกระหึ่ม น้ำเสียงของเขาดูจะเชื่อมั่นเป็นพิเศษว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้ ดีเหมือนกันที่เธอย้อนกลับเข้ามาติดกับเอง การจะฆ่าเธอให้ตายในทันทีทำได้ไม่ยาก แต่จะไม่สะสมกับความแค้น แน่ใจนะ
เออ สัญญาต้องเป็นสัญญาสิวะ กูน่ะเป็นลูกผู้ชาย
ป๋าเสือพูดเสียงดังพร้อมออกคำสั่ง
เฮ้ย ลดปืนลง จะไม่มีการยิงเด็ดขาด กูจะให้โอกาสมันได้สู้ ครับ นาย
เสียงรับคำแข็งขัน สายตาของทุกคู่จ้องเขม็งไปยังตำแหน่งที่ผกาดงซ่อนตัวอยู่ ต่างลุ้นว่าผู้หญิงคนนี้จะกล้าเผยตัวออกมาหรือไม่ ต่างอดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า ถ้าเธอกล้าถึงขั้นนี้ ทำไมจะไม่กล้าอีกระดับหนึ่ง
โยนธนูออกมาก่อนสิ
ป๋าไม่ยิงหนูแน่นะ น้ำเสียงและการใช้คำพูดของผกาดงลดความกระด้างลง
เออ กูรับปากแล้ว กูจะไม่พูดอะไรซ้ำอีกแล้วนะนางผกาดง
แหมป๋าทำไมหยาบคายกับหนูจังเลย แต่เอาเถอะเมื่อป๋ารับปากแล้ว หนูน่ะก็จะยอมแล้วนะ ธนูถูกโยนออกไปพร้อมกับลูกดอก
เอาล่ะ ออกมาได้แล้ว
คราวนี้ผกาดงก้าวออกไป การปรากฏตัวของเธอย่อมอยู่ในสายตาของป่าเสือ รวมทั้งลูกสมุนล้วนแล้วแต่เป็นชายฉกรรจ์ทั้งสิ้น
มาหาฉันสิสาวน้อย จะสู้กันตรงนี้ หรือจะไปสู้กันที่ห้องของฉันก็ได้ทั้งนั้น ขอแค่มือเปล่า หรือจะตัวเปล่าก็ได้นะ
ป๋าอยากฆ่าหนูมากใช่ไหมคะผกาดงก้าวเข้าไปหา ท่าทางของเธอช่างองอาจ ไม่มีอาการสะทกสะท้านแม้แต่นิดเดียว
ก็ดูสิ่งที่เธอทำกับฉันสิว่ามันวุ่นวายแค่ไหน
แต่ป๋าน่ะก็ฆ่าพ่อแม่ของหนูนะ
มันแค่ความไม่เข้าใจกันต่างหากลืมได้ไหมล่ะเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วเธอต้องการอะไร
ก็หนูก็แค่อยากจะสู้กับป๋าตัวต่อตัวก็เท่านั้น
เธอต้องการแบบนั้นแน่นะ ถ้าเธอพลาดฉันเอาเธอตาย
ป๋าจะฆ่าหนูอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ ถ้าตายกับมือของป๋าก็ถือว่าเป็นเกียรติดี
ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามา
การตัดสินใจของป๋าเสือทำให้สมุนต่างลุ้นไปด้วยกัน เมื่อเทียบกับสัดส่วนแล้วผกาดงไม่ใช่คู่ต่อสู้หรอก เพราะความหนาความใหญ่โตของสรีระ ป๋าเสือเหนือกว่ามาก แต่ทักษะการต่อสู้ ใครจะเหนือกว่าใครก็คงต้องรอดู ป๋าเสือขยับก้าวเข้าไปบ้าง เพื่อจะเผชิญหน้ากับผกาดงในพื้นที่กว้างกว่าเดิม
วันนี้ถ้าฉันฆ่าเธอไม่ได้ด้วยมือเปล่าก็อย่าเรียกว่าป๋าเสือ
แต่ดูเหมือนว่ามีคนไม่ต้องการให้เกิดเหตุเผชิญหน้าขึ้น เพราะขณะที่ทั้งสองคนแสดงท่าทีว่าจะพุ่งเข้าหากัน ไฟฟ้าก็ดับวูบอีกครั้ง
บ้าเอ้ยอะไรกันวะ
ป๋าเสือหลุดปาก
นายระวัง
ไอ้ตาปลาดุกเห็นไม่ได้การผวาเข้าหา จังหวะของการเข้าหาเพื่อป้องกันป๋าเสือยังช้ากว่าผกาดง เพราะเธอเหน็บปืนพกอยู่ด้านหลัง ระยะห่างระหว่างเธอกับป๋าเสือมากเกินพอถ้าหากเลือกจะยิง แต่ก็นั่นแหละ ความผิดพลาดย่อมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
โอ้ยหน้ากู
เสียงของป๋าเสือหลังจากนั้นกระสุนปืนจากสมุนของป๋าเสือก็ปะทุขึ้นถี่ยิบ ผกาดงอาศัยจังหวะนั้นพุ่งไปคว้าธนูกับลูกดอกมาได้อีกครั้ง แล้วสับเท้ารวดเร็วพุ่งต่อไป ความมืดนั่นเองที่ช่วยให้เธอรอดพ้นหวุดหวิด แต่ไม่ทันไรไฟฟ้าก็สว่างขึ้นมาอีก มันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ ตอนนี้สภาพของป่าเสือหน้าแหก เพราะกระสุนเฉี่ยวที่แก้ม กินเนื้อไปนิดนึง แต่เลือดก็ทะลักออกมาจนน่ากลัว
ป๋ากลับเข้าห้องก่อน ผมจะล่ามันเอง มันหนีไม่ได้ไกลหรอก
ไอ้ตาประดุกสั่งการเฉียบขาดด้วยกำลังคนและอาวุธที่มีอยู่ บวกกับพื้นที่เป็นใจด้วย การไล่ล่าผกาดงอาจจะไม่เป็นการยาก แต่ยังคงต้องระมัดระวัง เพราะเธอยังมีเขี้ยวเล็บ
เจอตัวยิงได้ทันที
คำสั่งของไอ้ตาประดุก ด้านของป๋าเสือถูกประคองเข้าไปในห้องพักอย่างฉุกละหุก ครั้นเข้าไปในห้อง จู่ๆสมุนสองคนที่ช่วยกันประคองเข้าไป ก็มีอาการสะดุ้งเฮือกสุดตัว เพราะถูกลูกดอกยิงเข้าใส่จุดสำคัญ ล้มตึงดิ้นพลาดไปทั้งสองคน ป๋าเสือใจหายวาบ ม่านตาเบิกกว้าง มองชายวัยกลางคนตรงหน้า ที่ยืนจังก้าอยู่ พร้อมกับหน้าไม้ล่าสัตว์
แกเป็นใคร อยากเจอข้านักไม่ใช่หรือไงป๋าเสือ ผมไม่รู้จักคุณ ก็รู้เสียสิข้าคือพรานทุย อะไรนะ เอ็งอะฟังไม่ผิดหรอกไอ้ป๋าเสือข้าคือพรานทุยพ่อแท้ๆของผกาดง
ป๋าเสือหน้าซีดเผือก ตอนนี้ไม่เพียงแค่เลือดเท่านั้นที่กำลังทะลัก แต่เหงื่อออกมาจนชุ่มโชกร่าง
คุณมาที่นี่ได้ยังไง ก็มาพร้อมกับลูกน้องของเองไงเล่า เห็นว่าพยายามไปค้นหาตัวข้าไม่ใช่หรือ อย่าอย่านะพรานทุย ผมกับคุณไม่เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน
ป๋าเสือปรามด้วยน้ำเสียงแหบพร่าสั่นเครือ
ใช่ ไม่เคยเป็น แต่เองก็ฆ่าผู้มีพระคุณของข้า เพื่ออะไร ข้ายังไม่เข้าใจเลย มันเข้าใจผิดกันนิดหน่อย เรื่องนั้นข้ายังพอให้อภัย แต่เอ็งรังแกลูกสาวของข้า เรื่องนี้ข้ายอมไม่ได้ พานทุย ผมว่าเรามาคุยกันดีๆจะดีกว่านะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ป๋าเสือตกอยู่ในสภาพสูญเสียความเชื่อมั่นที่เคยมีอยู่ทั้งหมด ไม่เพียงแค่นั้นยังรู้สึกหวาดกลัวจนร่างโชกไปด้วยเหงื่อ เรี่ยวแรงแม้จะทรงกายยืนยังแทบไม่มีหลงเหลือ
ข้าน่ะไม่ควรจะเสียเวลากับคนอย่างเอ็งด้วยซ้ำไอ้ป๋าเสือ ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต อย่าขอร้องเถอะผมจะสั่งให้คนของผมหยุดไล่ล่าผกาดงเดี๋ยวนี้ก็น่าสนใจสั่งสิสั่งผ่านวิทยุ
ไม่มีทางเลือกให้ป๋าเสืออีกแล้วจำต้องไปหยิบวิทยุสื่อสารแล้วกดปุ่มกรอกเสียงลงไปเพื่อสั่งการให้ทุกคนหยุด คำสั่งของป๋าเสือย่อมสามารถหยุดทุกคนได้อยู่แล้วป๋าเสือสั่งให้กลับไปรวมตัวกันยังหน้าห้องพักของป๋าเสือภาพที่ทุกคนเห็นก็คือคนเป็นนายอยู่กับชายแปลกหน้าที่ถือหน้าไม้เป็นอาวุธ
เอาละป๋าเสือข้าจะเรียกผกาดงออกมาเราจะทำข้อตกลงกันถอยกันคนละก้าว ตามนั้น
ป๋าเสือพยักหน้ามือข้างที่ใช้ผ้าเช็ดหน้าตะปบรอยถากของกระสุนชุ่มไปด้วยเลือดสดๆผกาดงจำเสียงของพรานทุยผู้เป็นพ่อได้พ่อพ่อมาได้ยังไงหญิงสาวทั้งตื่นเต้นทั้งประหลาดใจ
ข้าก็มาช่วยเองยังไงเล่ามาช้าไปหน่อยหรือเปล่า
ไม่ช้าหรอกพ่อพ่อรู้ทุกเรื่องแล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
มันฆ่าพ่อแม่บุญธรรมของหนู
แล้วเอ็งคิดจะจัดการยังไงกับมัน
หนูอยากจะฆ่ามัน
ข้าก็อยากทำแต่ทำไปแล้วพวกเราก็หนียากคงถูกพวกมันยิงจนพรุนแน่
แล้วพ่อมีแผนหรือเปล่าเล่า
ไม่มีไม่เคยมีแผนอะไรทั้งนั้น
พรานทุยตอบตามตรง
จะทำอะไรก็ทำสักอย่างสิพรานทุยผมปวดแผลจะแย่อยู่แล้ว
ป๋าเสือโอดครวญ
โธ่ยังห่างไกลหัวใจอีกเยอะนะป๋าเสือเอาล่ะข้ากับลูกสาวจะไปจากที่นี่มีข้อแม้ว่าสมุนของพวกเองอย่าติดตามไล่ล่าพวกข้าอีกเลยถือว่าจบกันแค่นี้ ก็ตามนั้นแหละ เพื่อความมั่นใจเอ็งต้องไปกับข้าก่อนไอ้ป๋าเสือ ไม่ไปได้ไหมผมแย่อยู่เนี่ยไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นอย่าไกลมากนะผมคงเดินไม่ไหว ชีวิตของเอ็งทำกับคนอื่นเอาไว้มากแค่นี้ทำเป็นสำออย
ป๋าเสือแม้จะดูเหมือนจนมุมแต่ก็แอบสบตากับไอ้ตาประดุกเอาไว้คนอย่างเขาจะไม่ยอมเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้แกล้งทำเป็นยอมให้กับสองพ่อลูกสถานการณ์ดูเหมือนจะผ่อนคลายลงไปชั่วขณะ ระหว่างที่ออกเดินไปพร้อมกับพรานทุยมือสังหารฝีมือดีที่สุดก็เพิ่งเดินทางมาถึงมีการประสานงานกับไอ้ตาประดุก พรานทุยกับผกาดงไม่เลือกเส้นทางปกติแต่พาป๋าเสือเข้าป่าเมื่อเข้าป่าแล้วทั้งคู่ก็สำแดงความเป็นพรานให้ประจักษ์เหมือนจะรู้ดีว่า คนของป่าเสือไม่มีทางปล่อยให้เจ้านายของตัวเองไปเผชิญชะตากรรมกับศัตรูตามลำพังอยู่แล้ว ไอ้ร่างใหญ่แก้มตอบหัวหน้าทีมสังหารที่เพิ่งมาถึงก็ออกติดตามไปอย่างเงียบเชียบด้วยความเป็นทีมสังหารไม่คิดจะปล่อยให้เจ้านายเดินทางไปไกลกว่านั้นจึงมีการวางแผนเก็บเงียบทันทีนั่นหมายความว่าพวกมือสังหารรู้จักคนอย่างพรานทุยน้อยไป มีเสียงปืนปะทุขึ้นไม่กี่นัดก็เงียบกริบ แต่กว่าคนที่เหลือของป่าเสือจะเข้ามาเคลียร์พื้นที่พรานทุยกับผกาดงก็ไปไกลลิบแล้วตอนที่สมุนของป่าเสืออีกชุดตามมาถึงจุดเกิดเหตุก็พบเพียงร่างไร้วิญญาณของป่าเสือรวมทั้งทีมสังหารที่ได้ชื่อว่าเฉียบขาดที่สุดทุกคนล้วนแล้วแต่ถูกยิงด้วยลูกดอกธนูทั้งสิ้นส่วนป่าเสือถูกกระสุนของลูกน้องอันเกิดจากความเข้าใจผิดห่างออกไปในป่าสองพ่อลูกไม่เร่งรีบผกาดงเอ่ยกับพรานทุยว่า พ่อหนูจะไม่กลับเข้าเมืองอีกแล้วนะหนูจะเป็นพรานเหมือนพ่อ
แล้วแต่ลูกก็แล้วกัน บางทีนี่ก็อาจจะเป็นเพราะถูกลิขิตมาแล้วก็ได้
จ้ะพ่อผกาดงยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกเพียงแต่รอยยิ้มของเธอถูกกลืนด้วยม่านแห่งราตรีพรานทุยจึงมองไม่เห็นโสตประสาทยังคงได้ยินสรรพเสียงแห่งผืนไพรพ่อรู้ไหมตอนหนีคนพวกนั้นหนูเจอพรานคนหนึ่งให้ความช่วยเหลือด้วยนะพรานทุยไม่ตอบอะไรแค่หัวเราะฮึฮึแล้วก็ย่ำเดินนำหน้าผกาดงไปเรื่อยๆลึกๆพรานทุยไม่ได้ต้องการให้ผกาดงใช้ชีวิตแบบเดียวกับตนแต่เอาเข้าจริงก็คงแล้วแต่เธอ